สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีเมษและลัคนาเมษสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจักรนี้แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นให้นะครับตั้งแต่วันที่ 15 ถึงวันที่ 25 พฤษภาคมวันนี้วันที่ 20 แล้วเหลือเวลาอีก 5 วันเท่านั้นก็แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับก็จะได้ราคาพิเศษวันที่ 25 เป็นวัน deadline ครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนมิถุนายน 2567 หรือปี 2024 ซึ่งเป็นเดือนที่ 6 ของปีแล้วเนาะมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด 6 ดวงมันค่อนข้างเยอะผมก็ได้แบ่งออกเป็น2 EP เป็นอย่างละ3 2 ช่องนะไม่ใช่2 EP นะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 2 แล้ว EP แรกเราพยากรณ์ไปแล้วนะครับใครอยากฟังย้อนกลับไปฟังได้เนาะจะได้ครบถ้วนสมบูรณ์เพราะว่าเดี๋ยวมันจะขาดขาดเกินๆได้นะครับ คลิปนี้มีอยู่3ดวงที่เหลือคืออาทิตย์เกตพุธครับเรียงตามลำดับเนาะผู้ที่เกิดราศีเมษดูจากด้านล่างสีส้มลัคนาเมษทางทิศเหนือตนุราศีเมษมีดาวอังคารกุมลักต่อจากนี้ไป1เดือนนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ ดวงดาวร้อยเรียงต่อกันสวยงามครึ่งวงกลมเนาะหาดูได้ยากและเป็นดวงที่ค่อนข้างสบายเราเป็นดวงคุมพลเพราะอยู่ตรงกลางนะครับถือว่าเป็นดวงที่ดีและประเสริฐมากทีนี้เรามาดูกันต่อที่ อาทิตย์ดวงแรกนะครับที่จะย้าย ในเดือนมิถุนายน EP ที่2นะครับขอแก้ คะแนนในวันที่ตรงนี้ก่อนนะครับอาทิตย์ย้าย15มิถุนายนเกตย้าย18มิถุนายน พุธย้าย27มิถุนายนนะครับ ดาวพุธเนี่ยย้ายรอบ2เนาะ ดาวอาทิตย์ดวงแรกเรามาเริ่มต้นกันเลยครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะ อาทิตย์เนี่ยนะครับเป็นเจ้าเรือนปุตตะนะครับปุตตะแปลว่าอะไรปุตตะแปลว่า เล็กๆเรื่อยๆบุตรบริวารการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆการลงทุนความเสี่ยง สิ่งที่มัน create สร้างสรรค์ไอเดีย ภาวะอารมณ์ความสมหวังความ ดีต่อใจอะไรประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นภพที่ดีมากๆเป็นการช่วยเหลือตรีโกณลัคนานะครับ ดาวอาทิตย์ไปอยู่ในเรือนสหชะอยู่ตำแหน่งโยกลัคนา อาทิตย์ได้ตำแหน่งราชาโชคอยู่ในเรือนสังคมถือว่าดีมากๆนะครับมีคนช่วยเหลือสนับสนุนไปสู่ความโดดเด่นเด่นดังได้ดีนะครับทีนี้อาทิตย์อยู่ในเรือนสหชะเป็นราชาโชคก็คือให้ผลที่ดีเกี่ยวข้องเขาเรียกว่าทำดีมีผลนะครับราชาโชคเนี่ย ราชาโชคจะให้ผลประกอบจากดวงเกษตรอุดมหาจักรนะครับโดยเฉพาะมหาจักรแต่อันนี้ไม่มีมหาจักรก็แปลว่า โอเคมันได้แบบง่ายๆสบายๆก็บอกแล้วว่าดวงอยู่ข้างบนเนี่ยคือดวงสบายนะครับ ก็ถือว่าไม่ต้องเหนื่อยในการทำเพราะว่ามหาจักรคือเหนื่อยเนาะแต่อันนี้คือสบายเพราะได้ราชาโชคนะครับมีคนยื่นให้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ปุตตะสาชาแปลว่าจะได้เพื่อนใหม่นะครับ จะมีการสื่อสารติดต่อ พูดคุยกับบุตรบริวารก็หมายความว่าอาจจะมีการแนะแนวอะไรบางอย่างนะครับ ปุตตะไปลงเรือสาชายังหมายถึงได้เพื่อนใหม่เมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะได้สังคมแวดล้อมใหม่ๆถือว่า ก็ดีเพราะเป็นราชาโชคด้วยนะครับก็คือได้สิ่งดีๆคืนมากลับมานะครับ แล้วก็ปุตตะเนี่ยมันหมายถึงโปรเจกต์นะครับ มีโปรเจกต์ร่วมกับเพื่อนอยากทำงานร่วมกันนะครับหรือจะต้องมีการพบปะสังคมนะครับใหม่ๆก็คือทำให้เกิด connection นั่นเองก็ถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการที่จะต้องแบบ มี connection มีเพื่อนมีการทำอะไรใหม่ๆค่อนข้างเยอะนะครับก็ถือว่าโอเค สิ่งที่คนราศีเมษชอบอยู่แล้วเป็นสิ่งที่ใหม่ๆเรื่อยๆไปข้างหน้านะครับก็ถือว่าเป็นเดือนที่ประมาณเป็นตัวคุณนั่นแหละประมาณนี้ ทีนี้ ดาวอาทิตย์ไม่ได้อยู่ดวงเดียวในราศีมิถุนเนี่ยเดือน คลิปที่แล้วเนาะ คลิปแรกเนี่ยเขามีดาวพุธกับดาวศุกร์กุมกันเป็นคู่ธาตุน้ำในเดือนสาชะอยู่แล้วแล้วอาทิตย์เข้าไปร่วมเป็น3ดวงนะครับ อาทิตย์พุธศุกร์เนี่ยเป็นประคอคู่ ที่ไม่ผิดใจกันเลยนะครับ3ดวงเนี้ยและเป็นประคอคู่วงในทั้งหมดเลยหมายความว่า มองจากโลกเราเนี่ยเข้าไปหาดวงอาทิตย์เนี่ยคือดาว3ดวงนี้อาทิตย์เป็นแกนกลางดาวพุธต่อจากอาทิตย์แล้วก็มีดาวศุกร์ต่อจากดาวพุธต่อมาแล้วถึงเป็นโลกใช่ไหมครับดังนั้นพอมองจากโลกเข้าหาดวงอาทิตย์เนี่ยก็จะมีดาว3ดวงนี้แหละเป็นดาวที่โคจรวงโคจรเนี่ยสั้นนะครับมันก็จะโคจรไวนิดนึงนะครับก็คือ1เดือนบางทีไม่ถึงเดือนเนี่ยก็ขึ้นอาทิตย์เนี่ยเดือนเดียวตรงเป๊งแต่ว่าดาวพุธกับดาวศุกร์เนี่ยแกเนี่ยดาวพุธก็จะเดินออกอีกเนี่ยนะครับเห็นไหมแกเดินไวเพราะว่า เป็นดาวเขาวงในไงนะครับก็เลยเดินทางค่อนข้างไวนิดนึงพักเสร็จมันบ่อยนะครับ โอเค ทีนี้ อาทิตย์อยู่กับดาวพุธ เซ็นสัญญาอยู่กับดาวศุกร์ คู่สมพล มีความข้างใน คู่ทรัพย์คู่บารมีนะครับก็ถือว่า โดดเด่นมากๆในเรื่องสังคมเนาะก็ถือว่ามีทรัพย์ มีบารมีดีนะครับทีนี้ดาวแต่ระวังอย่างหนึ่งมันจะมีข้อดีอยู่ก็คือปุตตะสาชะสาชะเป็นเกษตรกระดุมพับสาชะปัตตนิสาชะแต่มีอยู่อย่างเดียวที่ เสียคืออริสหชะนะครับอริสหชะหมายถึงการวุ่นวายเกี่ยวข้องกับการสื่อสารการพูดการเจรจาการเข้าสังคมและก็รวมถึงเอกสารด้วยเดือนนี้มันดีเรื่องสังคมเรื่องใหม่ๆเรื่องเอกสารแต่ก็เสียเรื่องเอกสารและคำพูดเหมือนกันนะครับดีก็ได้จากสิ่งนี้แต่ร้ายก็ได้จากสิ่งนี้เช่นเดียวกันหมายความว่ามีปัญหามีความยุ่งยากนะครับเกิดขึ้นก็เป็นไปได้ต้องระมัดระวังตรงจุดนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้ พุธศุกร์ ระวังปัญหาจบนะครับดาวอาทิตย์จบต่อไปเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวเกตดวงที่2บ้างเข้าสู่ราศี มกรวันที่18มิถุนายนดาวเกตลงจากราศีกุมลงมาที่ราศีมกรเข้ามาทางนี้นะครับ ลงที่ราศีมกรเป็นภพกรรมะหรือการงานและปัจจุบันนะครับดาวเกตเข้าก็จะมีความว้าวุ่นใจกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องการงานวิตกกังวลเรื่องการงานแต่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆจุกจิกรำคาญใจเฉยๆไม่ได้หมายถึงจะร้ายแรงอะไรนะครับดาวพุธอย่าเพิ่งมานะยังไม่มาดาวพุธเดี๋ยวย้ายดวงสุดท้าย ดาวเกตก็จะว้าวุ่นใจกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องงานงานอาจจะมีเนื้อหารายละเอียดที่ละเอียด นะครับเราจะแปลว่างานมีเนื้อหาที่ละเอียดก็ได้นะครับงานใหม่ไงมันเป็นสิ่งใหม่ๆอาทิตย์เข้าในสาชาเจอคนใหม่เจอสังคมใหม่ๆเจออะไรใหม่ๆ แล้วก็เจอกระทบกับเรื่องการงานก็จะมีความละเอียดหน่อยนะครับ แล้วก็ทำให้อาจจะมีความยุ่งยากตามมาอะไรประมาณนี้ครับเพราะมันละเอียดไง จะต้องละเอียดใน เขาเรียกอะไรต้องแบบ ระมัดระวังอะไรประมาณนี้ครับก็เลยอาจจะต้องทำให้เกิดความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องงานนิดหนึ่งเนาะแต่ก็มีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ดีครับเดี๋ยวอธิบายตรงท้ายเพราะพระหัสไปอยู่ในเรือนกระดุมพระ ทีนี้ข้ามไปดวงที่3นะครับก็คือดาวพุธนั่นเองดาวเกตไม่มีอะไรมากอาทิตย์ก็มีเจ้าเรือนเดียวในท้ายปั๊บๆก็หมดละ ต่อไปดาวพุธเนาะดวงที่3โคจรลงมาครับรอบ2จากราศีมิถุนที่เป็นเกษตรในเรือนสาชะเนี่ยลงมาที่ราศีกรกฎภพพันธุไม่มีตำแหน่งนะครับ แต่เขาเป็นธาตุน้ำอยู่ในราศีกรกฎธาตุน้ำต้นธาตุจึงมีกำลังนะครับอยู่เรือนคู่มิตรของดาวจันทร์ด้วยนะครับจันทร์กับพุธเนี่ยเขาเป็นมิตรกัน เป็นคู่มิตรเลยแหละนะครับวันที่27มิถุนายน67นะครับ ดาวพุธอยู่ตรงตำแหน่งนี้มาจากเจ้าเรือนสาชากับเจ้าเรือนอริสาชาพันธุแปลว่าจะมีการสื่อสารติดต่อพูดคุยและก็เซ็นสัญญาเกี่ยวข้องกับอสังหาบ้านรถที่ดินไม่ว่าจะซื้อจะขายก็ได้แต่มันมีคำว่าอริมาด้วยอริพันธุ ได้ดีที่สุดคือเกี่ยวข้องกับการเช่า การให้ ยืมให้เช่าอ่ะพวกนั้นน่ะนะครับ แล้วก็ เซ็งตึกเซ็งอาคารอะไรพวกเนี้ยก็ถือว่าดีนะครับ เก็บค่าเช่าอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าอย่างนี้ครับ มันจะมีเนื้อหาอีกอย่างหนึ่งที่เสียด้วยก็คือ อริพันธุแปลว่า บ้านเนี่ยอาจจะมีการปลวกขึ้นแมลงกัดอะไรเงี้ยครับมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องทรุดโทรมนะครับอาจจะเป็นเพราะฝนเนี่ยมันสาดมันอะไรทำให้หลังคาปลิวหลังคาเปิงหลังคาเปิดนะครับทำให้ คือพายุฤดูร้อนเนาะตอนเนี้ยนะครับช่วงเนี้ยฤดูพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นหลายคนอาจจะเจอฤทธิ์ลมของพายุฤดูร้อนก็เป็นไปได้ก็อาจจะมีการซ่อมแซมนะครับ หรืออาจจะเป็นลักษณะของการสื่อสารพูดคุยติดต่อกับการซื้อขายที่ดินนั่นแหละแต่มีปัญหากับคำพูดและก็เอกสารมันติดขัดอะไรบางอย่าง เล็งดาวเกตพุธเล็งเกตก็แปลว่ามีความวุ่นวายเกี่ยวข้องกับคำพูดและการสื่อสารรวมถึงเอกสารในการเซ็นก็จะมีความว้าวุ่น นะครับกังวลและต้องวิ่งเต้นด้วยนะครับแต่วิ่งเต้นนี้เล็กๆไม่เยอะครับแต่เขาไม่มีมหาจักรเลยก็แปลว่ามันยังไม่วิ่งเต้นมากแต่แค่อาจจะต้องแบบ วุ่นวายมากกว่าว่าจะต้องเซ็นยังไงต้องทำความเข้าใจต้องอ่านดีๆให้รอบคอบเพราะถ้าเซ็นไปแล้วมีปัญหาได้นะเพราะอริ พันธุนะครับแล้วก็สาชามาพันธุด้วยก็เลยหมายถึงการติดต่อสื่อสารกันคาดเคลื่อนผิดพลาดได้อาจจะผิดพลาดและคาดเคลื่อนได้ต้องระมัดระวัง ไม่ได้แปลว่าผิดพลาดแน่นอนนะครับ อะไรประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ย ก็อังคารเด่นอย่างเงี้ยใช้อารมณ์ไง ก็อาจจะ ตกหล่นรายละเอียดไม่ได้วางแผนไม่ได้รอบคอบไม่ได้รัดกุมปัญหาก็เลยอาจจะแดงอาจจะเกิดขึ้นตรงนี้แหละนะครับปัญหามันก็จะรบกวนจิตใจเล็งมาที่ดาวเกตนะครับประมาณนี้โอเคจบ3ดวงแต่เรามาเพิ่มเติมตรงนี้อีกนิดนึงเป็นเหตุเป็นผลกันตรงนี้ครับ กัมมะคือดาวเสาร์นะครับราศีมกรขึ้นไปราศีกุมภพลาภะกัมมะลาภะแปลว่าได้โชคเกี่ยวข้องกับด้านการงานก็แปลว่าถึงงานจะวุ่นวายถึงจะมีปัญหาในการสื่อสารมีความยุ่งยากต่างๆแต่สุดท้ายก็จะได้ลาภตรงนั้นไป นะครับกัมมะลาภะมันบังคับอีก1ปีก็ถือว่าเป็นช่วงเขียนให้ดาวเสาร์ให้คุณนะไม่ได้ให้โทษ ดาวเสาร์มันแค่แปลว่าเหนื่อยยากช้าลำบากแต่มันคือให้คุณเพราะว่ากัมมะลาภะนะครับทำอะไรมันก็งอกอย่างที่ผมเคยพูดนะครับทำอะไรมันก็เจริญงอกงามแต่แค่ว่าอาจจะต้องใช้ความพยายามสูงเพราะดาวเสาร์ไงเสาร์มันแปลว่าโทษทุกข์ยังไงมันก็ต้องใช้เวลายาวนานตามความหมายของดาวเสาร์ที่แปลว่าเต่ามันคือช้านั่นเองและลาภะไปวินาศผลเสียก็ยังมีอยู่ก็แปลว่าลาภะวินาศแปลว่า กำปั้นทุบดินแปลง่ายๆว่า มันเหมือนกับโชคลาภนั้นอยู่ไม่ทนไม่นานหรือการที่จะได้โชคลาภมานั้นไม่ได้ง่ายเพราะว่ามันปรากฏอยู่ในเรือนวินาศแปลว่า สิ่งที่มันไกลตัวเช่นต่างถิ่นต่างแดน เบื้องหลังออนไลน์นะครับอะไรประมาณนี้จะดีแต่ถ้าคือมีการสื่อสารติดต่อกับทางออนไลน์จะดีนะครับแต่ถ้าเป็นลักษณะของการที่เห็นหน้ากันเนี่ยอาจจะมีผลเสียนะครับ แต่ถ้าเป็นออนไลน์ค่อนข้างเป็นในทางที่ดีเพราะลาภวินาศไงได้ดีจากเบื้องหลังออนไลน์นั่นเองต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ ก็ ถือว่าเป็นอีก choice หนึ่งที่ลองเอาไปปรับประยุกต์ใช้แล้วกันนะครับ กัมมาลาภาลาภวินาศเนาะได้ดีจากพวกออนไลน์ ต่างถิ่นทีนี้สุดท้ายก็คือดาวมฤตยูอยู่ในเรือนกระดุมพระแปลว่าเงินหมุน ก็อาจจะมีเกณฑ์การซื้อขายที่ดินเนี่ยอาจจะมีการ สำรองการซื้อการขายมันก็เลยจะต้องหมุนเงินเยอะนิดนึงนะครับ ได้ก็ได้เยอะเสียก็เสียเยอะนะครับแต่มันมีเงินให้หมุนตลอดมีเงินให้ คือเขาเรียกว่าคล่องนะครับมันคล่อง พูดง่ายๆมันคล่องแคล่วว่องไวเข้าเข้าออกออกได้ดีถือว่า statement อาจจะสวยนะครับ แต่มันก็ออกเยอะเหมือนกันนะต้องระวัง ทีนี้ดาวพฤหัสกุม1ปีมาจากเรือนสุภะสุภะกระดุมพระแปลว่า เมื่อกี้ติดตรงนี้ไว้ว่าจะพูดถึงเนาะสุภะกระดุมพระแปลว่า ผู้ใหญ่ช่วยเหลือด้านการเงินก็หมายความว่าอาจจะขอเงินกู้อาจจะลูกค้าซื้อ ที่ดิน บ้านรถอะไรก็ว่าไปจะขายก็คือได้เนาะ ลืมบอกไปว่าอาริพันธุยังหมายถึงรถมือสองบ้านมือสองก็คือการซื้อขายต่อนั่นแหละได้นะครับให้เช่าการขายต่อดีนะครับ รถก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นบ้านอย่างเดียวนะครับ เป็นรถ ไม่ใช่เฉพาะบ้านอย่างเดียวก็เป็นที่ดินได้ด้วยนะครับบ้านรถที่ดิน3อย่างเนี้ยคืออสังหานั่นเอง จะหมายถึงงานแต่งก็ได้ด้วยนะอันนี้ขอย้อนกลับมานิดนึงเนาะเพิ่งพอดีเพิ่งนึกได้พันธุสาชาหมายถึงสาชาคือการเซ็นสัญญา พันธุคือครอบครัวมีการ เซ็น ทะเบียนสมรสแต่ระวังมีอริด้วยนะครับ แต่ก็อย่างว่าแหละดาวพุธมันมามันก็ต้องเจออริทุกครั้งสำหรับคนเมษก็แปลว่าก่อนจะเซ็นดูดีๆอ่านดีๆว่าเราเลือกคนนี้ถูกต้องแล้วนะอะไรประมาณนี้ครับหรือบางทีเลือกวันดีๆอาจจะนำมันอาจจะไม่ได้ราบรื่นในวันนั้นๆนะครับมันมักจะมีอุปสรรคในการเซ็นสัญญาอยู่เสมอสำหรับคนราศีเมษและลัคนาเมษเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าดาว พุธ กับดาวอังคารไม่ถูกกันเพราะว่าอังคารเป็นกาลกินีของวันพุธนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อดาวพุธนำหน้าหรือมีเกี่ยวข้องกับการสื่อสารการพูดการเจรจาการเข้าสังคมเอกสารเซ็นพวกนี้มักจะมีปัญหาได้เพราะเราใช้อารมณ์เนี้ยครับยิ่งอังคารเด่นอย่างเงี้ยครับแล้วดาวพุธไม่มีตำแหน่งแบบนี้อาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งแล้วเล็งกับดาวเกตวุ่นวายไงมันเบียนกันเป็นรูปสามเหลี่ยมเนี่ยเบียนกันหมายความว่าอาจจะเกิดความขัดข้องวุ่นวายแต่เล็กๆน้อยๆไม่เยอะครับแก้ไปเดี๋ยวมันก็ดีมันก็รอดนะครับ อะไรประมาณนี้ถือว่า เมษมีทั้งดีและเสียแต่เป็นในทางที่ดีมากกว่าเสียแต่เสียอาจจะ อยู่2ตำแหน่งนะครับเพราะเขาเคลื่อนที่2ครั้งนั่นเองนะครับก็เลยอาจจะต้องมีเรื่อง2เรื่องที่ต้องระมัดระวังแค่นั้นนะครับประมาณนี้ครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ